วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะใครที่มีปัญหาเรื่องการขจัดไขมัน<ช>นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการขจัดไขมันให้ถึงลึกถึงระดับเซลล์นะคะซึ่งการวิจัยนี้เป็นการยอมรับแล้วทั่วโลกเลยนะคะทั้งในและต่างประเทศนี่โอ้โหสุดๆเลยแต่เราคงจะตอบคาถามนี้ไม่ดีเท่ากับศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลรูปร่างค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับดรค่ะต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าไอ้ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยทำไมมันถึงได้เข้าง่ายออกยากเหลือเกินคะ คำตอบง่ายๆครับเรารับประทานอาหารมากแล้วก็เผาผลาญไขมันช้านะครับเพราะนั้นวิธีการก็คือทาให้มันเผาผลาญให้มันเร็วขึ้นเราในงานวิจัยของเราจะทําง่ายๆอย่างนี้นะครับเรานําเอาพืชที่เรากินอยู่แล้วเนี่ยที่เรารู้ว่าสามารถเผาผลาญไขมันเนี่ยมาสกัดเอาเฉพาะส่วนยอดแล้วก็ผสมกันในลักษณะสมดุลใส่เข้าไปในครีมแล้วก็ใช้ทาบริเวณที่เราต้องการลดไขมันส่วนเกินนะครับประสิทธิภาพของครีมเนี่ยจะซึมเข้าไป ที่ชั้นต่างๆของผิวหนังนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเ,เมื่อเราสามารถเผาผลาญไขมันจากเซลล์ให้กลายเป็นพลังงานเซลล์ก็จะกระชับนะครับเพราะนั้นชั้นของไขมันก็จะบางลงก็ทําให้เราผอมเปียวได้ในขณะเดียวกันไขมันที่เผาเป็นพลังงานก็ให้พลังงานกับร่างกายเราเลยจทใช,ใช้เราก็ใช้อาหารน้อยลงต่อไปเรื่อยๆ เราก็รับภาระาน้ำหนักของเราไว้จะลงด้วยดานน้ำหนักไขมันที่หายไปนะครับ <ทะ S 2> ก็คือหลักการที่อธิบายแล้วฟังง่ายมาก <ทะ S 1> เลยใช่ไหมพูดอย่างนี้เราก็อาจจะไม่เชื่อ <ทะ S 2> สถาบันเดิมสแกนของฝรั่งเศสทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเวลา4สัปดาห์นะครับทาวันละสองครั้งและนี่คือผลเฉลยที่ก็ออกมาในตรนวันนจำนวนอาสาสมัคร40คนลดตามส่วนต่างๆอย่างนี้นะครับนะฮะสองนิ้วสามนิ้วเกือบเกือบสี่นิ้วนะครับเวลาสทีนี้ ในการวิจัยของเราที่ตีพิมพ์ผลงานไปแล้วเผยแพร่ไปแล้วไปทั่วโลกนะครับนี่คือผลการใช้ในระยะคือใช้ห้าครั้งนวดวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ลดไป8นิ้วนะฮะในเวลาสิบสองวัน แล้วได้ข่าวว่ามีการนําหลักการที่มาประกวดกันด้วยเหรอคะประสิทธิภาพตรงนี้ฮะเขาก็เอาเขาก็เอาครีมไปประกวดกันที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราบป็นหนงปี20เตียงเขาก็แข่งขันกันนะครับญี่ปุ่นทั้งนั้นนะฮะมีผมไปไปบรรยายแล้วแจกรางวัลนะฮะ ภายใน40นาทีครับลบลดไป8เซนนะครับก็มีการแข่งขันในระดับนานาชาติผู้จัดจำหน่ายของเราทั่วโลกตอนนี้มาแค่8ประเทศจริงๆเรามีอยู่24ประเทศแล้วก็มาแข่งขันกันนะฮะแล้วก็ได้ผู้ชนะเลิศไปนะที่1ประเทศไทยแน่นอนที่ญี่ปุ่นอันดับ3นะครับประสิทธิภาพของครีมไม่ใช่เรื่องของการโน้มเราออกไปเอาตลาดทั่วโลกนะครับนี่คือที่ลอสแองเจลิส ภายใน1ชั่วโมงครับนี่คือส่วนที่รถไปเป็นเซนตนะครับที่เยอรมันครับที่ก็ไปมาทั่วนะครที่เยอรมันฮะภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่อิตาลีที่งานเครื่องทำอาี่ใหญ่ที่สุดนี้รนะครับที่คือผลสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมอยากเรียนว่าในการทดสอบที่เดิมสแกนนี่นะครับที่เดิมสแกนก็พบว่าจากการตรวจเลือดก่อนและหลัง ก็ไม่มีผู้ใดเลยที่แสดงว่ามีอาการข้างเคียงแล้วก็บริเวณที่ทาเป็นเวลาสีสัปดาห์ต่อเนื่องกันไม่มีอาการระคายเคืองแต่อย่างใดเพราะนั้นสรุปได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยจากสารสกัดธรรมชาติของไทยเนี่ยสามารถที่จะใช้รถการันสเกินได้อย่างปลอดภัยที่สุดนะและผลการศึกษาวิจัยนี่ค้นคว้าเป็นยังไงบ้างคะครับนี่มาดูว่ามันลดลงไปไหมเอวของคนที่ไม่ค่อยสวย ข้างล่างจะมีไขมันนะฮะเป็นเซลล์ไขมันจับกันอยู่จับกันเป็นก้อนนะเพราะฉะนั้นจะมีของเหลวถูกแคปไว้ถูกกักไว้สริมแซบของเราจะซึมเข้าไปได้เร็วมากนะด้วยคุณสมบัติของครีมซึมเข้าไปแล้วก็ทํางานแล้วก็เริ่มเขาผ่านไขมันแต่ถ้ามีการนวดลูกขาวๆคือเซลล์ไขมันเนี่ยจะแยกออกจากกันนะแล้วก็ของเหลวก็จะถูก ฝักออกจากบริเวณนั้นด้วยขณะนี้เซลล์มันแยกออกจากกันแล้วนะครับก็หมายความว่าพื้นที่ผิวของเซลล์ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยถูกไหมครับไม่มีอะไรมากันไม่มีอะไรมาฝัไากไว้เพราะฉะนั้นสลิมเซฟของเราก็จะซึมเข้าไปอย่างรวดเร็วได้หลายเท่าตัวคือเข้าทุกทิศทางเองซึมเข้าไปก็จะทงานซึมเข้าไปเร็วมากก็จะทงานซึมเข้าไปนะฮะก็ทำงานเพราะฉะนั้นขนาดเดียวกันเนี่ย ของเหลวบริเวณนี้ถูกนําออกไปนะเราดูบริเวณหนึ่กนออกนะะงกลมๆตรงเนี้ยถ้าหากมีของเหลวไหลออกไปแล้วอะไรเกิดขึ้นเซลล์ก็หากันกระชับกันนะครับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆของเหลวหลุดไปจากบริเวณนั้นะะเอวฟุบแกลบกลมทันทีแต่ผลอันนี้คือผลชั่วคราว สองชั่วโมงสามชั่วโมงจะตามมาอย่างเดียวนี่คือการเล่นกนนี่คือการเล่นลคลครีมทั่วโลกที่บอกว่าสามารถลดไขมันส่วนเกินได้เป็นการลดน้ำเท่านั้นเองถ้าหากว่าเราหยุดแค่นี้เราก็เหมือนเข้ากับหลอกชาวบา้านเหมือนกับคนอื่นๆด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์เราไม่หยุดแค่นี้เพราะเรารู้ว่าเราสามารถลดไขมันส่วนเกินในเซลล์ได้พ้นจอบเข้าไปในเซลล์ครับ จราเข้าไปในเซลล์เข้าไปดูในเซลล์เราก็จะรู้ว่าเรามีนิวเคลียสอยู่แล้วก็มีก้อนไขมันคนะอ้วนมีก้อนไขมันตรงนี้มากไมโทคอนเดรียนี้คือเตาเผาเตาเผาอาหารของเรานั่นเองลุกโชดช่วงชัช,ชวนอยู่ตลอดเวลามีไฟลุกโชดช่วงชัช,ชวนตลอลอะไรเข้าไปก็แทรหายแทรหายกลายเป็นน้ำกลายเป็นคาร์โบไฮเดกลายเป็นพลังงานน,นะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อะไรเผาเร็วเผาช้ามันก็อ,อยู่ว่าอะไรถูกพาเข้าไปในไ <c oughs> มโทคอนเดรียรมากกว่าเร็วกว่าซึมได้เร็วก็เผาได้เลยนะครับสลิมเซฟของเรา <c oughs> พอเข้าไปในเซล์ลปั๊บมันจะทําให้ก้อนไขมันนี้แตกเป็นก้อนเล็กๆแล้วก็ออ <c oughs> อยู่รอบๆไมโทรคอนเดรียร,รอบเตาเผาตรงเนี้นะครับพร้อมที่จะถูกซึมเข้าไปแล้วก็กลายเป็นพลังงานแต่ยังทําอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ถนัดนักทาได้ไม่ถนัดนักสิ่งที่จะทําได้เร็วกว่าคือแป้งแป้งจะถูกโยนเข้าไปในมโดคอนเดรียเร็วกว่าไขามันไขมันยังออยู่ตัวในเซล์นี่แหละเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยแป้งถูกเผาก่อนให้กลายเป็นพลังงานไขมันเสร็จเก็บสะสมไว้แต่ถ้ามีสลิมเซตจะทําให้การดูดซึมของไขมันเข้าไปในมโดคอนเดรียนเนี่ยเร็วมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ซึมเข้าไปจะสลิมเซฟเนี่ยจะให้ไขมันไขมันขี่หลังนะไขมันขี่หลังเข้าไปในไมโทคอนเดรียโยนเข้าไปในเตาแล้วก็ตัวเองก็กลับมารับใหม่โยนเข้าไปใหม่นนะขอให้นึกภาพว่าเป็นการแข่งขันระหว่างโมเลกุลของแป้งและโมเลกุลของไขมันถ้าไม่มีมาสลิมเซฟอยู่ถ้าไม่มีมาสลิมเซฟอยู่แป้งเข้าไปในไมโทคอนเดรียได้เร็วขึ้นกลายเป็นพลังงาน ไขมันก็นั่งแห้วอยู่ข้างนอกไม่มีการเผาผลาญมันก็ออมมันก็อออยู่คราวนี้มีสลิมเซฟสลิมเซฟก็จับไขมันขี่หลังแล้วก็ไปส่งนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนสลิมเซฟเมื่อขี่มาย่อมจะวิ่งเร็วกว่าไขมันเร็วกว่าแป้งนะครับและนั่นเองก็เป็นสาเหตุที่เรามีการเผาผลาญไขมันเดิมทีครับเซลล์นี่แต่งด้วยไขมันนะเซล์ที่ไขมัน คราวนี้เมื่อไขมันถูกเผาผลาญมันก็จะเริ่มกระชับนะครับเริ่มกระชับชั้นไขมันคือับปั๊บเริ่มบางลงนะครับเริ่มกระชับเราก็ได้เอวที่เราปรารถนานะครับผลการศึกษานี่คืออันนี้คือกลุ่มคนที่ใช้จริงๆนะครับจะเห็นว่าถ้าระยะยาวมีการออกกำลังกายร่วมด้วยเนี่ย จะชัดเจนมากเลยเป็นอีกคนจริงๆนะครับดูสิค่ะแล้วแบบนี้สารสกัดมันทํามาจากอะไรคะมันถึงได้ให้ผลแบบนี้ธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาตินะครับก็จากส้มแข็ซึ่งเราสกัดเอาสารที่มันขายเครื่องออกไปเอาเฉพาะสารที่สามารถรคาเอาผ่านไขมันนะครับแล้วก็ผสมกับสารธรรมชาติอื่นๆที่จะช่วยเสริมสร้าง ความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นอของบริเวณติวหนังที่เราทาซึ่งโดยรายชื่อสารสกัดก็น่าจะคุ้นๆนะคะเหมือนันสมุนไพรค่ะมีใบโบโบ๊กกล้วยขิงแล้วก็พริกนะฮะเป็นอะไลย แม่แต่วันนี้นะคะเราก็มีคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะซึ่งก็มีปัญหาเรื่องนี้มาร่วมพูดคุยกันเหมือนกันนะคะคุณก้อยนฤมลพงสุภาพค่ะสวัสดีค่ะไม่อยากเชื่อเลยว่ามีปัญหาเรื่องรูปร่างโดูนี่ใส่ชุดขาวมายืนยันเลยว่าผอมนิดนึงนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะที่คุณจายก็เคยเห็นใช่ไหมคะคือเป็นคนก็ตัวใหญ่อะค่ะปกติก็เป็นคนตัวใหญ่แต่ว่าพอมีน้องปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมาขึ้นกิโลจาก50เป็น75 แล้วพอน้องออกไปปุ๊บออกไปแค่5โลเองที่เหลือะะคที่เหลือกอยู่กับเราสิคะโอ้โหมาหมดเลยนะคะ หน้าต้นแขนต้นขาหน้าท้องสะโพกนี่คือมาหมดเลยเอวนี่จาก25้นี่ก็เป็น30เลยคเลยแล้วกยทำยังไงอะคะปกติก็อาจจะโครงใหญ่นิดนึงแล้วพ่ออยากคอดน้องตอนี้คือผอมมากแต่ว่าตอนนี้ค่ะก็นี่รูปนี่เลยนะคะเทียบกับตัวจริงนี่ค่ะตอนนี้ก็หมดปัญหาแล้วค่ะเพราะว่านี่ระคะมาเจอกับอาจารย์นะคะก็เจอสูตรนี้เป็นสูตรแบบ all in one เลยก็คือจริงๆเนี่ยแอบติดตามข่าวนิดนึงว่าแบบเออมีการประกวดการลดเอวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบว่า1ชั่วโมงเนี่ยสามารถลดไปได้เกือบ3 นิว้วโอ้ยแล้วคนที่ได้นี่ร้องไห้น่มตาไหลแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอเราก็เลยลองใช้ดูปรากฏว่า,าโอ้ด้ผลจริงๆค่ะก็เลยใช้เรื่อยมาเลยอโอ้โอแล้วนานไหมคะ่าจะเห็นผลสำหรับตัวเองก็ก็ประมาณเนี้ยก็ลดมาเรื่อยๆเลยนะคะจริงๆแล้วครั้งแรกเนี่ยก็เห็นผลเลยเพราะว่าใส่การนวดด้วยใช่ใช้การนวดแล้วก็ครั้งแรกที่ก้อยใช้เนี่ยรู้สึกเลยเพราะว่ามันจะซึมเร็วไม่เหนียวเนินอ่ะแล้วคือแบบเราทับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็สามารถไปส่งลูกหรือไปทําภารกิจอย่างอื่นได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้ไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เวลาเราใช้ครั้งแรกมันจะตึงๆใช่ไหมคะมันก็จะรู้สึกเลยว่าเออเนี่ยสัดส่วนเราเนี่ยกระชับขึ้นและเอลเราเนี่ยนะคะจะ30เนี่ยก็เหลือ25เลยคือวิธีการใช้ก็ง่ายๆมเหมือนทาครีมปกติใช่คะใช่ก็เหมือนทาครีมปกติเป็นการบำรุงผิวไปด้วยแล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็แนะนำให้เพื่อนใช้ค่ะเพราะว่าเพื่อนเขาบอกเออเนี่ยจะไปงานเอ๊ะทำไงกินยาอะไรดีเลยเขาก็เลยแนะนำว่าเออลองลองทาครีมตัวนี้ดูนะคะใช่เพราะว่า2 3สวันนะคะก็ เอลเนี่ยเขาก็นวดแบบแต่ใช้อย่างโหดเลยนะคะแบบว่าขึ้นปวดเลย <c oughs> อะไรเงี้ยหรือว่าอย่าไปงกอะไรเงี้ยใช้เร็วๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าทาไปแล้วก็ลดไปเลยกือบสามนิ้วเอาอย่างงี้ดีกว่าค่ะแนะนําคุณผู้ชมบ้างดีกว่า<ด>ค่ะว่าถ้าอยากรู้เนี่ยต้องโทรไปที่ไหนคะ่ะตอนนี้นะคะวันนี้ก็เปิดตัวสูตรใหม่ล่าสุดนะคะเป็นสูตรเข้มข้นเนี่ยเห็นผลเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะแล้วเชิญทั้งสองท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะวันนี้เราไปรับโชคสบายๆกันค่ะ